รายการ Automation Talk สวัสดีครับผมกับ KMT Technology นะครับแล้วผมอีกเช่นเคยนะครับผมรายการที่จะมาทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวกับระบบ Automation System นะครับแล้วก็ ประโยชน์ของมันนะครับเผื่อที่จะได้มีไอเดียนะครับในการปรับ มุมมองปรับเปลี่ยน disrupt ธุรกิจของท่านนะครับหรือว่า renovate โรงงานอุตสาหกรรมของท่านนั่นเองนะครับผม แล้วก็เรายังนำเข้าและจัดจำหน่ายหุ่นยนต์อุตสาหกรรมด้วยนะครับผมก็สินค้า Automation System ต่างๆ ทั้งจำหน่ายและรับติดตั้งนะครับผมสำหรับ KMT Technology นะครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เรา ออกอากาศเรื่องหุ่นยนต์อุตสาหกรรมไปนะครับ ก็มีหลายท่านติดต่อเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับว่า หลักการหรือขั้นตอนการสั่งซื้อหรือว่าการเช่านะครับ หรือว่าเช่าซื้อต้องทำยังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง contact ของ KMT Technology ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น direct message นะครับ หรือว่าเบอร์โทรบริษัทหรือเป็น Line Official ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนลูกค้าที่ถามว่ามันมี solution อะไรบ้างนะครับ หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง หลักๆเลยผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับผมตัวหลักๆเลยที่เราทำอยู่เนี่ยจะเป็น welding robot ครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการเชื่อมนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็น painting นะครับ spray gun ต่างๆนะครับเป็นมือพ่นสเปรย์แล้วก็จะเป็น pick and place นะครับผม pick and place ก็จะมีอยู่ สองชนิดหลักๆนะครับ เป็นตัว6 axis นะครับ เป็น 6 แกนนะครับ ที่เป็นตัวสีแดงด้านหลังผมนี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Pick and Place ที่ใช้สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมในการฉีดพลาสติกเท่านั้นนะครับ จะเป็นตัว Traversing สีขาวนะครับ ซึ่งใน YouTube Channel ของเราเนี่ยจะมีรีวิวอยู่นะครับผมสำหรับหุ่นยนต์รุ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับ KMT Station นะครับ search ใน YouTube Channel ได้เลยนะครับผมก็ ส่วน Pick and Place 6 แกนสีแดงเนี่ยก็ใช้ในการหยิบจับทั่วไปนะครับผมแต่ว่า ตัว Traversing ที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยจะที่ใช้ในอุตสาหกรรมฉีดพลาสติกเนี่ยก็คือเฉพาะของมันเลยนะครับผม มันออกแบบมาเพื่อ ใช้กับตู้โมลพลาสติกเลยนะครับผมไม่ต้องมีฐาน supporter นะครับผมก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ไม่เหมือนตัวสีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนลูกค้านะครับที่สนใจใน Solution Pick and Place นะครับลูกค้า ที่ถามว่า Gripper มีค่าใช้จ่ายยังไงนะครับผมหรือว่าแกนที่ 7ต้องผลิตยังไงเนี่ยลูกค้านะครับต้อง ปรึกษาข้อมูลเบื้องต้นกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ว่าลูกค้าต้องนำ product นะครับของลูกค้าเนี่ยเข้ามาดีไซน์ gripper กับแกนที่ 7 เนี่ยร่วมกับเรานะครับผมว่าจะให้มันจับยังไงมันสไลด์ยังไงหรือว่ามันหมุนยังไงนะครับผมอันนี้เราไม่สามารถให้ข้อมูลทาง direct message ได้นะครับ มันจะไม่ครบถ้วนนะครับผม ถ้าลูกค้านำ product เข้ามาเนี่ยจะ สะดวกกว่าง่ายกว่านะครับ แล้วลูกค้ายังจะได้มาชมตัวจริงกับทาง KMT ด้วยนะครับผมจอดอยู่ที่โชว์รูมเรา 3 ตัวเลยครับ มีทั้งตัวเปล่า มีทั้งติดตั้ง gripper แล้ว ติดตั้งตู้เชื่อมแล้วก็มีนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว harvesting สีขาว 5 แกนเนี่ยก็มีนะครับผม แกนที่ 7 ใช้ทำอะไรนะครับ แกนที่ 7 ใช้สไลด์ชิ้นงานหรือว่า product ครับ หรือว่าหมุนของ หมุน product ชิ้นงานของท่านนะครับ ให้ทำงานร่วมกับ gripper ใน ช่วงที่หุ่นยนต์มัน ทำการเหวี่ยงแกนอิสระของมันนั่นเองนะครับผมต้องมีครับ ส่วนใหญ่นะครับจะต้องมีต้องใช้นะครับผมก็หุ่นยนต์ของเราขับเคลื่อนด้วย AC Servo Motor นั่นเองนะครับผมแปลงค่าจาก controller นะครับ แล้วก็สั่งงานผ่าน AC Servo Motor นะครับ แกนเราเป็น6แกนอิสระนะครับ แยกจากกันนะครับ ไม่พ่วงกันนะครับทำให้ เวลามันเกิดปัญหานะครับ หรือว่าเกิด ชำรุดขึ้นมาจริงๆนะครับผมมันจะไม่พากันพังไปทั้งยวงเลยนะครับผมมันจะไม่พ่วงกันทั้ง 6 แกนนะครับผม แล้วก็ระบบเกียร์ของเรายังเป็น non backlash ด้วยนะครับผมซึ่ง angle ในการเสียดสีของฟันเฟืองเกียร์เนี่ย น้อยมากครับ ถามว่าน้อยไหมถามว่าสึกหรอไหมสึกครับ แต่ว่าน้อยกว่าหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรุ่นเก่าๆที่มี angle ในการเสียดสีของเฟืองเกียร์ห่างกันมากกว่านะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ใช้งานได้นานกว่าหุ่นยนต์มือสองแน่นอนนะครับผมซื้อกับ KMT Technology เนี่ย ราคาต้องบอกว่าเบียดเสียดกับ มือสองของค่ายอื่นหลายๆค่ายเลยนะครับผมแต่อันนี้ลูกค้าจะได้เกียร์ใหม่ไปเลยนะครับผม High Speed High Torque เกียร์นะครับ RV เกียร์นั่นเอง สวัสดีอาจารย์คณิษฐาด้วยนะครับผม ใครสงสัยอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ไม่ได้มีของรางวัลมาแจกนะครับผมก็ต้องติดตามกันเอาทางหน้าเพจนะครับผมเมื่อวานก็มีผู้โชคดีได้รับรางวัลเข้าไปแล้วนะครับใครว่างๆนะครับทำงานอยู่เนี่ยเสียบหูฟังฟังไว้อย่างเดียวก็ได้นะครับผมข้อมูลความรู้ที่ได้ไปเนี่ยสามารถนำไปตอบคำถามในเทปต่อๆไปได้นะครับผมเพื่อชิงรางวัลกับ KMT นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องฝากหัวข้อการสัมมนานะครับออนไลน์ในสิ้นเดือนนี้นะครับผมเกี่ยวกับ จะเป็นหัวข้อหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนั่นเองนะครับผมจะส่วนจะหนักไปทางไหนเนี่ยต้องติดตามชมทางหน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะลงทะเบียนนะครับผมใครสงสัยเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมจะแจ้งวิธีการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าจะติดต่อนะครับทาง Line Official ของ KMT Technology ก็ได้นะครับ @KMT นั่นเองนะครับผม T 2ตัวนะครับผม ก็ ใครอยากดีไซน์แกนที่ 7 นะครับ หรือว่า gripper ของมันเนี่ยเพื่อให้ match กับอุตสาหกรรมของท่านเนี่ยเข้ามาที่บริษัทได้เลยนะครับผมแล้วจะได้ดูตัวจริงกันด้วยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับผม ส่วนใครมีข้อสงสัยเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แจ้งหน่อยละกันว่า เป็นของ ในเทปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกหน่อยเผื่อใครมาไม่ทันดูเทปที่แล้วนะครับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมของทาง KMT นะครับ มี ระบบการเช่าด้วยนะครับผมเผื่อลูกค้า ยังไม่มั่นใจว่ามันจะทำงานได้มีประสิทธิภาพแค่ไหนเนี่ยสัญญาเช่าขั้นต่ำแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ เหมือนกับจ้างพนักงานเพิ่มแค่คนเดียวเองนะครับในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ถ้าถูกใจสามารถ ทำการซื้อสั่งซื้อได้เลยนะครับผมการสั่งซื้อก็จะมี 2 แบบนะครับ ทั้งซื้อเงินสดแล้วก็ เช่าซื้อแบบ leasing นั่นเองนะครับผมแล้วก็ leasing ของทาง KMT นะครับจัดเองไม่ผ่านธนาคารนะครับ 1-3 วันรู้ผลแน่นอนนะครับ ใครที่มีปัญหาติด Blacklist Bureau นะครับ มาคุยกันได้นะครับ คุยกันเองสบายๆได้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากดู Figure File หรือไฟล์ 3D นะครับ การขยับของการสวิงวงเหวี่ยงของมันเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทีมงาน support ของเราจะส่งเป็นไฟล์ 3D ให้นะครับผมแล้วก็ Figure File ก็มีนะครับผมแคตตาล็อกเราก็มีอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ สามารถเข้าดาวน์โหลดนะครับและสมัครแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับแอปพลิเคชัน KMT Technology ตรงนี้เลยนะครับ เหมาะมากนะครับกับงานอุตสาหกรรมประเภท routine นะครับ ใคร ยัง คิดจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนทันนะครับ เราเห็นสภาวะโรคระบาดอย่างนี้นะครับ อุตสาหกรรมกระทบกระเทือนอย่างชัดเจนเลยนะครับ หลายโรงงานต้องหยุดไปเลยนะครับ ผมโรงงานที่ใช้บุคลากรที่เป็นมนุษย์เยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ หลายโรงงานก็นำหน้าไปก่อนแล้วนะครับเขาสั่งหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเข้าไปทำงานแทนมนุษย์ก่อนที่โควิด -19 จะมาอีกนะครับผมแล้วโรงงานเหล่านี้ก็เหมือนไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับ เวลาเกิดสภาวะโรคระบาดเช่นนี้นะครับ ทุกอย่างรันงานได้ปกติ 24 ชั่วโมงนะครับผม ประสิทธิภาพอาจจะไม่ยืดหยุ่นเท่ามนุษย์นะครับ แต่สามารถรันงานที่เป็น routine ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เพียงแค่เรา teach โปรแกรมมันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่อง จะสอนหุ่นยนต์ไม่เป็นนะครับ หรือว่าจะ ตั้งค่าอะไรไม่เป็นเนี่ย คือทีมงานเราพร้อมติดตั้งให้แล้วก็ teach robot จนกว่าลูกค้าจะ run ชิ้นงานได้ด้วยนะครับผมเราไม่ได้ทิ้งเคสขายแค่หุ่นยนต์ไปแล้วเราทิ้งลูกค้าเลยไม่ใช่นะครับผม อันนี้ก็มีทีมงานวิศวกรให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อวันนี้ซื้อภายในช่วงนี้นะครับ อาจจะ 1-3 เดือนนี้นะครับ เราก็ยังแถม Smart Box ไปด้วยนะครับผม Smart Box เพื่อที่จะ เช็คค่าสถานะการทำงานของ robot นะครับผมการเปิดปิดมันเนี่ยหรือว่า สั่งมันทำงาน auto เนี่ย ผ่าน สมาร์ทโฟนได้เลยนะครับแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กได้หมดเลย smart device นะครับผมหรือว่าท่านจะเอา smart box ของเราไปแปลงใส่กับเครื่องจักรของท่านก็ได้นะครับผมเพื่อ เก็บค่า Data Log ก็ได้นะครับออนไลน์ก็ได้นะครับออนไลน์บน smart device ก็ได้นะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ อุตสาหกรรมได้นะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ใครฟังแล้วมีมุมมองเนี่ย direct message เข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีทีมงานตอบกลับตลอดนะครับ เลิกเวลางานแล้วก็มีแอดมินคอยตอบอยู่ด้วยนะครับผม ใครต้องการปรึกษาเรื่องแกนที่ 7 เนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าค่อนข้างเป็นกังวลนะครับว่า จะสามารถ เอาหุ่นยนต์เนี่ยเข้าไปในรายการผลิตของลูกค้าได้ไหมนะครับ หรือว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับ ต้องการ consult เนี่ยเข้ามาคุยกันเลยนะครับ ง่ายดีหยิบ product จากโรงงานท่านมาก็ได้นะครับ เอามาแค่ชิ้นเดียวก็พอนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับ KMT ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ออกอากาศช้าเนื่องจากเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับ ผมยังไงฝากการสัมมนาหัวข้อหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับ สู่การพลิกเกมธุรกิจนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ผมยังวันที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ คอยติดตามหน้าแฟนเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับ ผมการลงทะเบียนก็ไม่ยากนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วเราก็จะมีอีเมลกับรหัสการเข้าห้องประชุมออนไลน์ของเราเนี่ยส่งไปให้ลูกค้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ Training PLC HMI นะครับ ก็จะเปิดในเร็วๆนี้แล้วนะครับผมก็ หลังจากสภาวะโรคระบาดนะครับ คลี่คลายนะครับ เราก็จะเปิดให้เรียนกันเหมือนเดิมนะครับ กับอาจารย์คณิษฐานั่นเองทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่ basic จนถึง advanced เลยนะครับผมใน KMT Technology นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook Fanpage ครับ KMT Technology แล้วก็ Line @KMWT นะครับ Official Line ของเราแล้วก็ YouTube Channel ครับ KMT Station นะครับ Automation Talk ลาไปก่อนครับ